สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพิสิษฐ์พยากรณ์สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีสิงห์เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ หลังจากที่ท่านเนี่ย เรียกว่าโดน ดาวพฤหัสกับดาวพระเสาร์เนี่ยทำมุมปลายหอกมาเนี่ยมันทำให้ความคิดเนี่ยกลัวกลัวกล้ากล้านะครับจะขยายตัวหรือแล้วก็กลัวความเสี่ยงเนี่ยมันมันมันถูกตรึงมานานแล้วนะครับแต่ในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวมฤตยูมันย้ายเข้ามาในภพ สุภะของท่านนะครับท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคันรองชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากตัวท่านหรือจากปัจจัยภายนอกนะครับแต่มันแนวโน้มที่จะเกิดจากปัจจัยภายนอกเนี่ยเยอะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหุ้นส่วน นะครับคู่สัญญาและการ บีบคั้นต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ ท่านกำลังจะมีพลังที่จะต่อสู้นะครับต่อสู้แบบมีความเสี่ยงๆนะครับเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยมันยังเป็นความคลุมเครือที่ยังไม่เด่นชัดอะไรนะครับ แต่ยังโชคดีที่มีดาวพระอังคารเนี่ยนะอยู่ในเรือนกัมมะของท่านเนี่ยทำให้ท่านมีพลังในการต่อสู้และเดือนนี้ดาวจังหวะของดาวประจำตัวท่านคือดาวพระอาทิตย์เนี่ย โคจรไปยังภพปุตตะ ท่านริเริ่มงานใหม่ได้ดีนะครับการเข้ากับคนใหม่ๆกลุ่มคนใหม่ๆหรือเปลี่ยนแนวทางวิถีการทำงานใหม่หาช่องทางใหม่ๆทำได้ดีนะครับในเดือนนี้ก็เรียกว่า เป็นการ หาช่องทางใหม่เริ่มต้นหรือหาช่องทางเพิ่มจากงานที่หนึ่งอาจจะมีงานที่สองที่สามตามมานะครับ และรายได้มันก็ตามมาเหมือนกันนะครับจาก งานที่ท่านทำเพิ่มเติมเนี่ยนะครับแต่ว่า มันเป็นดาวที่เรียกว่าไม่ได้ใหญ่โตนักและไม่มีความผันผวนก็เรียกว่าเป็นรายได้เก็บเล็กผสมน้อยนะครับเข้ามาบรรเทาค่า ความเดือดร้อนบ้างเข้ามาเสริมเติมค่าใช้จ่ายในส่วนพิเศษของท่านได้นะครับในเดือนนี้ และจังหวะ ของดาวพฤหัสในกลางเดือนนี้กำลังจะขยับเดินดีทีเดียวนะครับ คนที่สนับสนุนท่านที่ยังเขาเรียกว่ารีรีรอรอไม่ก็ หลังจากกลางเดือนไปแล้วเนี่ยก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับที่สามารถผลักดันท่านได้นะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ย ท่านต้องใช้พละกำลังหรือสติปัญญาหรือวิชาการหรืออะไร ข้อมูลต่างๆเนี่ยมากไปเป็นพิเศษเลยครับมากกว่าปกติแต่ท่านสามารถแก้ได้นะครับเพราะดาวขยับเริ่มเรียกว่าทั้งดาวใหญ่เนี่ยเดินเป็นปกติดีแล้วในเดือนนี้นะครับ สำหรับเรื่องคู่ครองคนรักอ่าก็ยังโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขนะฮะก็ยังไปด้วยกันนะครับสำหรับคนที่โสดๆอาจจะมีการเขาเรียกว่าพบรักแบบกระทันหันนะครับหรือแบบไม่ตั้งใจก็ได้นะครับแต่ก็ เรียกว่าในเดือนนี้ยัง มีความสุขเดินไปด้วยกันได้นะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีสิงห์ ขอให้ท่านโชคดีนะครับโชคดีปีใหม่และกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ